พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมา หน้าพันล้างฟันบ่ทันได้แปรงลูกก็หาพาข้าวมาใส่หน้าแล้ว กันมื้อนี้ก็สิอั่นมีกับข้าวอัน อันนี้ก็ของธรรมชาติห้วยธรรมชาติบ้านเฮาอันนี้หาหาเอาเอง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวบาดนี้ นี่ละอาหารธรรมชาติที่ไทยเบิ่งนี่ละจ้าปลาซิวที่หามาได้เด้อพี่น้องมาตากแดดแล้วก็ทอดกรอบๆแซ่บอยู่เด้พี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่อือบ่มีผักหรอกไม่ใช่แกงหน่อไม้ละอันนี้ก็ทอดปลาซิวอันนี้ก็แกงหน่อไม้ขาดไปได้คือแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อาหารทะเล <laughs> ของธรรมศาสตร์กับทะเลมาผสมประสานกันตัววิสิบวิตามินสิบ่เยอะอีบ่ <laughs> ที่เมืองอาหารทะเลก็น่าแซ่บทออาหารธรรมศาสตร์บ่แซ่บเลยตัวมาเด้อมาเด้อพี่น้องใส่บักพริกจักโดดกันกินข้าวผู้เดียวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ